ผลงานที่โดดเด่นเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยของครูนั้น ส่วนใหญ่เป็นเอกสารด้านการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้แก่แผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา พรรณนางานตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน การใช้ภาษาไทยของนักเรียนในสมัยนี้นั้น นักเรียนชอบใช้คำใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาในยุคนี้ ใช้ในหมู่เพื่อนสื่อสารระหว่างกัน คำที่นักเรียนมักใช้ในยุคนี้ได้แก่ตัวตึง ตาร์ด บูลลี่ ฟาด ซึ่งคำเหล่านี้เพิ่งเกิดในยุคสมัยนี้ ในการใช้นั้นจะเข้าใจกันในหมู่คนคุ้นเคยหรือหมู่คนที่เกิดในรุ่นเดียวกันแต่ถ้านำมาใช้ในการเขียนเพื่อสื่อสารความเข้าใจหรือความคิดเห็นของตัวเองนั้นอาจจะทำให้ผู้ฟังเข้าใจผิดเพี้ยนไปได้ ดังนั้นการใช้ภาษาไทยของนักเรียนควรใช้ให้ถูกต้องตามหลักภาษา ใช้คำที่ถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะสื่อสาร ในการเรียนการสอนวิชาของครูนั้นจะเน้นการปฏิบัติงาน ซึ่งนักเรียนจะต้องรวมกลุ่มกัน ในการรวมกลุ่มกันของนักเรียนนั้น นักเรียนจะได้พูดคุย แบ่งงานวางแผนการทำงาน และแสดงความคิดเห็นของกันและกัน ทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างกัน และเป็นอิสระในการทำงาน เกิดความสนุกสนานในระหว่างเรียน ครูยังใช้ภาพเป็นสื่อประกอบให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการเขียน ทำให้ไม่เกิดความเบื่อหน่าย นอกจากนั้นนักเรียนยังสามารถที่จะ แบ่งปันความคิดหรือแชร์ความคิดเห็นความคิดสร้างสรรค์เสนอผลงานของตัวเอง เพื่อให้ได้ชิ้นงานใหม่ๆที่เป็นของกลุ่ม หรือให้ได้ชิ้นงาน หลายๆชิ้นแล้วมาคัดเลือกคุณภาพที่แตกต่างกัน ทำให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์จากเดิมมากขึ้น ข้อคิดที่ครูจะฝากไว้สำหรับนักเรียนในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนั้น ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง เป็นภาษาที่สวยงาม ดังนั้นนักเรียนควรจะใช้ภาษาไทย โดยเลือกใช้คำที่ถูกต้องเหมาะสม ใช้ภาษาเขียนที่ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไทย นักเรียนจะต้องเป็นผู้สืบทอดการใช้ภาษาเหล่านี้ในรุ่นต่อๆไป เพื่อให้ภาษาของเราคงอยู่เป็นภาษาประจำชาติต่อไป เมื่อนักเรียนมีลูกหลานหรือพี่น้องนักเรียนจะได้บอกได้ถูกต้องว่าภาษาไทย มีหลักการใช้ที่ถูกต้องอย่างไร เพื่อไม่ให้ภาษาไทยสูญหายไปจากชาติไทยของเรา